เธอที่ฉันเคยไว้ใจมาในวันนี้ไปนอนอยู่ข้างใครคน
คุณตำรวจครับ คุณพรพันธ์อยู่ไหนครับแม่ผมอยู่ไหน
อ๋อ อยู่ในห้องขังนะครับ
นี่คุณจับแม่ผมเข้าห้องขัง คุณสอบปากคำแม่ผมเรียบร้อยแล้วหรือไง
ใจเย็นก่อนนะครับคุณ แม่ของคุณเนี่ยไม่ได้ให้ปากคำอะไรแถมยังยินดีที่จะเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วยตัวเองครับ
แม่ผมไม่พูดอะไรเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แม่คิดจะทำอะไร อะไรนะครับ นี่แม่โดนยิงเหรอครับ
ใช่ มันเป็นคนเดียวกับที่แม่เห็นวันที่กริดถูกยิงตาย
แล้วแม่ได้บอกตำรวจหรือเปล่าครับ
ไม่ แม่ยังไม่ได้ให้การอะไรทั้งนั้นแม่ถึงได้อยู่ในนี้ไงเพื่อที่จะรอสอบสวนก่อน วินไม่ต้องพยายามที่จะหาทางมาประกันตัวแม่นะ แม่คิดว่าเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับวีนัสแน่ นนท์ถูกรถชนจนป่านนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ แล้วนี่กริดอะเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวความชั่วของนางวีนัสทั้งหมดอะยังถูกฆ่าตาย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่
แล้วแม่จะอยู่แบบนี้ได้เหรอครับ ถ้าแม่ไม่ให้การอะไรเลยอีกไม่กี่วันตำรวจก็จะยื่นคำร้องขอฝากขังที่เรือนจำแล้วนะครับแม่
แม่ยอม เพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่ทำให้แม่รอด แม่จะต้องอยู่ในคุกเนี่ย วินต้องไปประสานงานกับคุณอำนาจนะ พยายามหาหลักฐานต่างๆเอาไว้ แล้วฝากบอกคุณอำนาจด้วยว่า ให้หาทางช่วยเชิญขวัญ อย่าให้เชิญขวัญต้อง มายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ แล้วแม่จะเป็นคนบอกตำรวจเอง ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเชิญขวัญ
พี่ไปธุระข้างนอกนะ ผมขอโทษครับโค้ช ผมฆ่ามันไม่ได้ เพราะตอนนี้ ศัตรูของโค้ชมันก็ยังอยู่อ่ะ มันต้องกลับมาทำลายโค้ชอย่างแน่ๆเป็นเพราะผม เป็นเพราะผมคนเดียวเลย
ใจเย็นๆก่อนเมฆ ไม่ต้องร้อง ตั้งสตินะ โค้ชมาหาแล้ว
ไม่ครับ ผมสมควรตายอ่ะ ผมมันไร้ประโยชน์อ่ะผมควรตาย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  ผมควรตาย
นี่เมฆหยุดนี่
เมฆยังตายไม่ได้ เมฆมีค่าสำหรับโค้ชเสมอ ถ้าเมฆตาย โค้ชจะอยู่ยังไง อยู่เพื่อโค้ชนะเมฆ เข้าใจไหม
จริงเหรอครับโค้ช
พี่วีอยู่ห้องไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ห้องไหนเนี่ย อะไรนะ อ๋อ เออได้
คุณ มาห้องไหนคะ เห็นเดินเคาะห้องไปทั่ว มาหาใคร ถ้าไม่ใช่แขกก็ออกไปค่ะ อย่ารบกวนแขกคนอื่น มีฉันจะแจ้งตำรวจ เชิญค่ะ
ฟิน มาทำอะไรที่นี่ฟิน พี่ถามว่ามาทำอะไร
พี่นั่นแหละมาทำอะไรที่นี่
พี่บอกแล้วไงว่าพี่มาทำธุระ
ธุระเหรอ ธุระอะไร พี่มาทำอะไรพี่มากับใคร ไอ้เมฆเหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
พี่ไม่กลัวมันบ้างเลยเหรอ มันฆ่าคน มันเป็นฆาตกร ถ้าพี่ไม่กลัวมันพี่ช่วยกลัวตำรวจหน่อยเถอะ
พี่ไม่กลัวเพราะพี่คุมเมฆได้และพี่ก็คุมตำรวจได้ แต่สิ่งที่พี่กลัว คือสิ่งที่พี่คุมไม่ได้เหมือนอย่างที่ฟินเป็นอยู่ตอนนี้ไง
ผมไม่ได้อะไรพี่ ผมแค่เป็นห่วงก็เลยตามมาเฉยๆ
ถ้าเป็นห่วงจริงก็อยู่เฉยๆ เชื่อฟังที่พี่บอกและอย่าเป็นแบบวันนี้อีก
อย่าทำอย่างเขา อย่าให้ฉัน